พลังแห่งการส่งเสริมให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายมากขึ้น ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเริ่มจากประชาชนเอง หน่วยงานท้องถิ่นของภาครัฐ โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือแม้แต่องค์กรศาสนาเอง สสส สถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เทศบาลตำบลบ้านแป้น เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ การพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ พื้นที่สาธารณะส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยหลายองค์กรในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแป้น พร้อมส่งเสริมประชาชนเพื่อมีการออกกำลังกายขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายไปตัวกัน
ทุกๆเช้าเนี่ยโรงเรียนจะเปิดเพลงให้เด็กเต้นนะครับ มีการเต้นประกอบเคลื่อนไหวและจังหวะนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ส่งเสริมทางด้านร่างกายก็คือกิจกรรมพวกกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เราสามารถบูรณาการการเรียนรู้ให้เด็ก อย่างเช่น ถ้าเราเกิดมีลานกีฬาพื้นบ้านเนี่ยเด็กก็ไปทำกิจกรรมกลางกายได้นะครับกิจกรรมในส่วนของฐานกิจกรรม แปลงเกษตร วิถีพุทธนะครับเด็กดีวิถีพุทธมีสวนสมุนไพรน้องน้อยเนี่ยเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมทางกายตั้งแต่การเตรียมดิน การปลูกผักการรดน้ำต่างๆ นี่ก็คือส่งเสริมทางกายทั้งสิ้น แต่ปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของเด็กๆ คือการเล่นนะครับการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยนี่คือการเล่นผ่านการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดที่เราส่งเสริมตอนนี้ก็คือหลักสูตรตวยฮอยอุ้ยตะลุยบ้านแป้น นั่นก็คือเราจะเอาเรื่องราวที่อยู่ในท้องถิ่นมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ผ่านการใช้กิจกรรมทางกาย อย่างเช่น การทำขนมวงนะครับขนมวงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านแป้น เราก็ให้เด็กมาปั้นแป้งนะครับกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนและประวัติความเป็นมาของขนมวงเป็นยังไงนะครับรูปร่างลักษณะขนมวงเป็นยังไง วัสดุอุปกรณ์คืออะไรนะครับและกิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็คือให้เด็กได้ปั้นขนมวง เด็กก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมือนะครับเนี่ยเพื่อพัฒนาทักษะทางกายนะครับ เวลาเขาไปเขียนหนังสือเขาจะแข็งแรง และนอกเด็กก็ได้ใช้ทางด้านร่างกายอารมณ์ สังคมและสติปัญญาครบถ้วนทุกประการเลยครับ
วันพระเนี่ยอาตมาก็จะ มีการฮื้อข้อคิดสะกิดใจฮื้อธรรมะ กับคนเฒ่าคนแก่ศรัทธาญาติโยมที่เปิดมาวัดเนี่ยก็จะฮื้อธรรมะประมาณสัก4-5 นาทีหลังจากใส่บาตรเสร็จหลังจากที่จะออกจากวัดไปนะคือเสร็จกิจกรรมเนี่ยก็จะฮื้อธรรมะ เกี่ยวกับการฮื้อศรัทธาญาติโยมชาวบ้านเนี่ย ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็จะนำ หลักธรรมะเนี่ยมาก็คือโภชเนมตัญญุตาคือการ กินอาหารเนี่ยพอประมาณคือกินพอดีแล้วก็อาหารนั้นต้องมีประโยชน์ถ้ากินนักเกินไป ถ้าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเหมือนกับได้รับปริมาณอาหารนักเกินไป หลักธรรมที่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเป็นห้องว่าโภชเนมตัญญุตาคือการพอประมาณในการกิน กินเฉพาะพออิ่มวันเนี่ยเขาจะหัน คนเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บนักบอกว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคอะไรอย่างที่เกิดจากอาหารเกิดจากการกินเนี่ยก็จะเอาธรรมะเราเนี่ย คือชาวบ้านไปใจในชีวิตประจำวันได้
ความสัมพันธ์ของรพสตกับการส่งเสริมการออกกำลังกายเนี่ยมันมีมาตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ สิ่งที่ทางรพสต ให้แล้วก็ แนะนำเปิ้ลเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะการทำงานของรพสตร่วมกับอสมและภาคีเครือข่ายในชุมชนทุกภาคส่วนนะเจ้าต้องใช้คำว่าทุกภาคส่วนเนี่ย เราจะเล็งเห็นถึงปัญหาที่ ถ้าเกิดโรคหรือเกิดการระบาดหรือเกิดโรคในชุมชนขึ้นเนี่ย ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ว่าตรงนั้นนะคะมันมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายมันมีเรื่องของความสูญเสียเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปชี้ประเด็นให้ทางเครือข่ายหรือทางอสมเนี่ยเปิ้ลรับรู้กับเราว่าปัญหาในชุมชนของเปิ้ลไม่ใช่เป็นปัญหาของเฉพาะของเราแต่มันเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมกันช่วยอาจารย์เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็จะเต็มใจในการทำนะเจ้ากรณีอย่างเช่นโรคระบาดกรณีของเช่นโรคติดต่อเนี่ยค่ะมันคือการช่วยเหลือในชุมชนมันคือการร่วมแรงร่วมใจในการให้บริการซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ในการทำงานของรพสตหนองน้ำจะเน้นของการเชื่อมโยงประสานแล้วก็เฮือใจซึ่งกันและกันเจ้า มันก็จะเกิดการขับเคลื่อนที่ต่อเนื่องแล้วก็ ที่ผ่านมาตลอดก็เป็นอย่างที่ได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะทั้งทุกภาคส่วนเลยอะค่ะ
เทศบาลตำบลบ้านแป้นได้ จัดเวทีประชาคมรับฟังความคิดเห็นครับจากการรับฟังความคิดเห็น ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็ของโรงเรียนยังมีความต้องการนะครับในเรื่องของสิ่งที่อำนวย ประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เอื้อต่อการสร้างสุขภาพที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางเทศบาลตำบลบ้านแป้นเราก็จะรวบรวมข้อมูลซึ่งเป็นความต้องการของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปในการจัดทำแผนงานโครงการของทางเทศบาลซึ่งก็ในส่วนของการจัดทำแผนงานโครงการ นะครับก็จะมีในส่วนของที่เทศบาลสามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณได้นะก็จะเข้าแผนเนาะซึ่งจะมีคณะกรรมการแผนของเทศบาลก็บรรจุลงในแผนนะครับแล้วก็จะผลักดันคือ เข้าในเทศบัญญัติของทางเทศบาล ซึ่งก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับตีตังกองทุนรับประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่เทศบาลตำบลแป้นก็จะมีแผนในเรื่องของกองทุนในเรื่องของสุขภาพถ้าใดที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเขาก็จะเอาเข้าในแผนของกองทุนรับประกันสุขภาพนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับถ้าเป็นอาคารสถานที่อย่างต่างๆเนี่ยก็คงจะเข้าในแผนถ้าเทศบาลมีงบประมาณเพียงพอก็จะสนับสนุนแต่ถ้าเกินศักยภาพต้องใช้งบประมาณนักก็จะต้องขอจาก กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการสนับสนุนงบประมาณที่เกินศักยภาพของเทศบาลตำบลบ้านแป้นต่อไปครับ
กิจกรรมทางกายจึงหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกาย อิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งก่อให้เกิดการใช้และเผาผลาญพลังงาน โดยกล้ามเนื้อบ่ว่าจะเป็นการทำงานการเดิน และกิจกรรมนันทนาการการท่องเที่ยว ซึ่งควรได้รับการส่งเสริมเพื่อประชาชนได้มีกิจกรรมทางกายในวิถีชีวิต โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยงานต่างๆ จะได้ใช้แผนการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อช่วยผลักดันและขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม